สวัสดีค่ะ กลับมาสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรากำลังจับตาไปที่ประเด็นร้อนแถวๆชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เรื่องการพิจารณาว่าจะกลับมาเปิดด่านอีกครั้ง หลังจากการประชุม GBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะคะ
ครับ ซึ่งก็เป็นกลไกหลักในการคุยกันเรื่องชายแดนของสองประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วการประชุมครั้งนี้ ก็จุดประเด็นคำถามขึ้นมาทันทีเลยถึงความเหมาะสมและก็ผลกระทบต่างๆ ที่อาจจะตามมาถ้าเปิดด่านจริง ๆ นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาลองสำรวจ ทำความเข้าใจมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีคือคลิปสัมภาษณ์ของพลเรือรังสี ซึ่งท่านนำเสนอความคิดเห็นที่ต้องเรียกว่า คัดค้านการเปิดด่าน แบบแข็งขันชัดเจนเลย
ครับ ค่อนข้างชัดเจนมาก
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการเจาะลึกถึงเหตุผลเบื้องหลังการคัดค้าน ความกังวลของท่าน แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่อยู่ในแหล่งข้อมูลนี้นะคะ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยชัดเจนขึ้นค่ะ เอาละค่ะมาเริ่มแกะประเด็นกันเลย เหตุผลหลักๆ เลยจากแหล่งข้อมูลนี้ทำไมถึงมองว่ายังไม่ควรเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้คะ
ครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำเลยคือแนวคิดที่ว่าการเปิดด่านตอนนี้เนี่ยมัน เหมือนกับการเพิ่มวิตามินให้กับฮุนเซนนะครับ
เพิ่มวิตามิน อันนี้เป็นคำเปรียบเปรยที่น่าสนใจนะคะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า ในมุมมองนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่
ครับ คือในมุมมองของพลอรังสีตามแหล่งข้อมูลนี้นะครับ การเปิดด่านก็หมายถึงการเปิดช่องให้มีเงิน เม็ดเงินไหลเข้ากัมพูชามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการค้า การท่องเที่ยว หรือว่ากิจกรรมเศรษฐกิจอื่น ๆ ที่ตามมา
อ๋อค่ะ
ซึ่งเงินเหล่านี้แหละครับที่แหล่งข้อมูลเขากังวลว่า อาจจะไม่ได้ถูกนำไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างเดียว แต่อาจจะไปซื้ออาวุธเพิ่ม หรือไปเสริมกำลังทหาร
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของไทยในระยะยาวได้ อันนี้คือความกังวลหลักในเชิงยุทธศาสตร์เลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่กัมพูชาจะได้ไปเนี่ย อาจจะถูกเปลี่ยนเป็นความเสี่ยงด้านความมั่นคงให้ไทยนั่นเอง แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่ทำให้ไม่เห็นด้วย
มีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันครับ คือเรื่องกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์แล้วก็เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ต่าง
อ๋อ เรื่องนี้กำลังดังเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ แหล่งข้อมูลนี้เชื่อว่ากลุ่มเหล่านี้ซึ่งเคยใช้พื้นที่ชายแดนเป็นฐานเนี่ยจะกลับมาเฟื่องฟูขยายตัวเร็วมากอีกครั้ง ถ้าเปิดด่านทำให้ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ที่กระทบคนไทยโดยตรงอยู่แล้วเนี่ยยิ่งแรงขึ้นแล้วก็คุมยากขึ้นไปอีก
เพราะการเปิดด่านก็จะสะดวกขึ้นในการขนคนขนอุปกรณ์
ถูกต้องครับ มันอำนวยความสะดวกให้กลุ่มพวกนี้ด้วย
ประเด็นเรื่องสเดมเรื่องนี่เกมเมอร์ที่สังคมสนใจมากจริง ๆ นะคะ แล้วที่น่าสนใจตัวนั้นคือแหล่งข้อมูลนี้ถึงกับมีการคาดการณ์ที่ฟังดูแรงนิด ๆ นะคะว่า ถ้าไทยเรายืนหยัดปิดด่านต่อไปอีกสักพัก อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในกัมพูชาได้ อันนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นการคาดการณ์ที่สะท้อนความเชื่อมั่นในเรื่องการกดดันทางเศรษฐกิจมากๆเลย แหล่งข้อมูลนี้มองว่าถ้าไทยยังปิดด่านต่อไปอีกสักราวๆ2 เดือน
ค่ะ
แรงกดดันทางเศรษฐกิจที่มันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความไม่พอใจในประเทศกัมพูชาเอง ไม่ว่าจากฝั่งธุรกิจหรือประชาชนที่เดือดร้อนจนอาจจะ เกิดความวุ่นวายหรือไม่มั่นคงภายใน คล้ายๆ กับที่เคยเกิดในเนปาลนะครับที่รัฐบาลเจอปัญหาภายในหนัก
อ๋อค่ะ
ๆ มุมมองนี้ก็เลยเชื่อว่า นี่เป็นโอกาสที่ไทยควรจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ตอนนี้ เพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้มากขึ้น แทนที่จะรีบผ่อนแรงกดดันนี้ลงไปครับ
เป็นมุมมองที่มองไปถึงผลกระทบในประเทศเพื่อนบ้านเลยนะคะ แสดงว่าแหล่งข้อมูลนี้ให้น้ำหนักกับผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ และเศรษฐกิจที่ไทยจะได้จากการปิดด่านต่อไป มากกว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดกับเศรษฐกิจชายแดนฝั่งไทยเอง
ถูกต้องครับ มุมมองนี้ให้น้ำหนักกับภาพใหญ่ด้านความมั่นคง ยุทธศาสตร์ชาติเป็นหลักเลย แล้วก็เชื่อว่าผลประโยชน์ระยะยาวจากการรักษาแรงกดดันนี้ไว้เนี่ยสำคัญกว่าผลกระทบเศรษฐกิจระยะสั้นที่อาจจะเกิดกับพื้นที่ชายแดนฝั่งไทย ซึ่งอันนั้นอาจจะต้องหาทาง ช่วยเหลือเยียวยากันไปก่อนเฉพาะหน้า
ทีนี้ลองมาดูในมุมของฝ่ายความมั่นคงโดยตรงบ้างค่ะ แหล่งข้อมูลนี้อ้างว่ากองทัพ โดยเฉพาะทางแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่โดยตรงเลยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการเปิดด่านครั้งนี้ จุดนี้สำคัญยังไงแล้วสะท้อนอะไรในมุมมองของพลอรังสีคะ
ครับ จุดยืนของฝ่ายความมั่นคงตามที่แหล่งข้อมูลอ้างถึงเนี่ยมันเชื่อมโยงลึกซึ้งกับประสบการณ์แล้วก็ความสูญเสียในอดีตเลยครับ แหล่งข้อมูลย้ำเตือนถึงเหตุการณ์ขัดแย้งตามแนวชายแดนในอดีต ที่ฝ่ายไทยต้องเสียทหารไปถึง 15 นาย บาดเจ็บจนเสียอวัยวะอีก 6 นาย
โอ้
ครับ ยังไม่นับชาวบ้านที่เสียชีวิต บาดเจ็บ หรือต้องย้ายถิ่นอีกเยอะมาก กว่าที่เราจะผลักดันสถานการณ์ สร้างแรงกดดันต่อกัมพูชา จนมาถึงจุดที่เรามีอำนาจต่อรองอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ย มันต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตครับ
นั่นหมายความว่าการผ่อนปรนหรือเปิดด่านตอนนี้ ก็เหมือนถูกมองว่าการทำให้ความสูญเสียเหล่านั้น อาจจะสูญเปล่าไป
ใช่ครับ มุมมองจากแหล่งข้อมูลนี้คืออย่างนั้นเลย การที่เราสร้างสภาวะกดดันนี้ขึ้นมาได้ มันคือผลลัพธ์ของการต่อสู้ การเสียสละ เพราะฉะนั้นการจะผ่อนคลายแรงกดดันนี้ง่าย ๆ โดยที่ยังไม่เห็นความจริงใจ หรือการตอบสนองที่เป็นรูปธรรมจากอีกฝั่งเนี่ย ก็ถูกมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกับการเสียสละที่ผ่านมา แล้วก็มีความเสี่ยงสูง ที่จะทำให้สถานการณ์มันย้อนกลับไปจุดเดิมที่ไทยเคยเสียเปรียบ หรืออาจจะต้องเจอความตึงเครียด ความขัดแย้งรอกใหม่อีกในอนาคตได้ครับ
เข้าใจถึงน้ำหนักของประวัติศาสตร์ และความสูญเสียที่แหล่งข้อมูลนี้ให้ความสำคัญแล้วค่ะ โอเค ทีนี้มาเรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนะคะ มีการพูดถึงบทบาทของญี่ปุ่นด้วยว่าเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเปิดด่านนี้ได้ยังไง ทำไมถึงพูดถึงญี่ปุ่นในบริบทนี้คะ
เรื่องนี้ จากการตีความตามแหล่งข้อมูลนะครับ ดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่เกิดจากความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนกันมากกว่า ไม่น่าใช่แรงกดดันโดยตรงจากญี่ปุ่นจริงๆ
เอ้าเหรอคะ
ครับ แหล่งข้อมูลอธิบายว่า จุดเริ่มต้นอาจจะมาจากที่ฝ่ายญี่ปุ่น ซึ่งเขามีนักลงทุนมีผลประโยชน์ทางธุรกิจ อยู่ทั้งในไทยและกัมพูชานะครับ ก็ได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการเปิดด่าน เพื่อสะดวกในการขนส่งสินค้า หรือถามถึงสถานการณ์ชายแดนตามปกติ ในฐานะประเทศคู่ค้านักลงทุนนะครับ
เป็นแค่การสอบถามทั่วไปทางธุรกิจ
ตามมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้คือเป็นแบบนั้นครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ข้อมูลนี้อาจจะถูกนำไปสื่อสารต่อกันในฝ่ายไทยแบบที่คลาดเคลื่อนไป หรืออาจมีการตีความไปว่า นี่คือแรงกดดันจากประเทศที่ 3 ที่อยากให้ไทยเปิดด่าน
ค่ะ
แล้วก็ถามกันต่อว่าประเทศที่ 3 คือใคร ก็อาจจะมีการระบุชื่อว่าเป็นญี่ปุ่นออกไป ซึ่งอาจจะด้วยความเข้าใจผิด หรืออาจจะมีเจตนาอื่น อันนี้แหล่งข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนครับ
ผลก็คือญี่ปุ่นเลยกลายเป็นเหมือนแพะในเรื่องนี้ไป
ถูกต้องครับ กลายเป็นว่าญี่ปุ่นถูกดึงเข้ามาเกี่ยวในฐานะผู้กดดัน ทั้งที่จริง ๆ อาจจะแค่ถามข้อมูลธุรกิจตามปกติ แหล่งข้อมูลนี้มองว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการจัดการข้อมูล การสื่อสารที่ไม่เหมาะสมของฝ่ายไทยเอง ที่อาจสร้างความเข้าใจผิด แล้วก็ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้
น่าสนใจค่ะ ประเด็นเรื่องการสื่อสารการเจรจา ดูจะเป็นหัวใจสำคัญในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้เลยนะคะ เพราะมีการใช้คำที่ค่อนข้างแรง วิจารณ์ท่าทีฝ่ายไทย ในการเจรจาถึงขั้นใช้คำว่าไก่อ่อนเลยทีเดียว อยากให้ช่วยขยายความหน่อยค่ะว่าคำวิจารณ์นี้มันสะท้อนออกมาในประเด็นไหนหรือมีตัวอย่างอะไรชัดๆบ้าง จากแหล่งข้อมูลนี้คะ
ครับ คำว่าไก่อ่อนเนี่ยสะท้อนความรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็มองว่าฝ่ายไทยเสียเปรียบในการเจรจามากๆเลยครับ มีตัวอย่างที่แหล่งข้อมูลยกมาประกอบหลายเรื่องเลย ที่ชัดๆก็คือเรื่องการตกลงในหลักการเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน
เรื่องกู้ทุ่นระเบิดนี้มีปัญหาอย่างไรในมุมมองนี้คะ
ปัญหาตามที่แหล่งข้อมูลชี้คือ ฝ่ายไทยดูเหมือนจะไปให้ความสำคัญ หรือตกลงจะไปทำในพื้นที่ที่ไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์หลัก หรือไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นปัญหาเผชิญหน้ากันโดยตรงอะครับ
อ๋อ
คือมีการพูดถึงการกู้ระเบิดในพื้นที่จันทบุรี ตราด หรือแม้กระทั่งฝั่งตาแก้วของกัมพูชา ซึ่งแหล่งข้อมูลมองว่าเป็นการเบี่ยงเบนประเด็น แทนที่จะมุ่งไปที่พื้นที่ในความรับผิดชอบของทพ2ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการเผชิญหน้า มีการวางกำลังเป็นพื้นที่พิพาทหลัก
ค่ะ
การไปตกลงเรื่องอื่นที่ไม่ใช่หัวใจของปัญหาเนี้ยก็เลยถูกมองว่าเป็นการเสียท่า หรือเสียรู้ในการเจรจาครับ
นอกจากเรื่องกู้ทุ่นระเบิดมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่สะท้อนคำว่าไก่อ่อน
มีครับ อีกเรื่องคือความกังขามากๆต่อคำสัญญาของกัมพูชาว่าจะปราบแก๊งสแกมเมอร์ เว็บพนัน แหล่งข้อมูลตั้งคำถามตรงๆเลยว่า เราจะมีหลักประกันอะไร หรือจะเช็คได้ยังไงว่าการปราบปรามนั้นเกิดขึ้นจริงจังต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ทำเป็นภาพสั้นๆ เพื่อแลกกับการเปิดด่าน
อืม
ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาได้ประโยชน์เต็มๆทันทีที่เปิดด่าน นี่จึงเป็นสถานการณ์ที่แหล่งข้อมูลมองว่าไทยมีแต่เสียกับเสีย หรือมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง คือยอมเสียเปรียบไปก่อน โดยไม่มีอะไรการันตีผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมกลับมาเลย แล้วก็ยังชี้ให้เห็นความยากในทางปฏิบัติด้วยครับ ถ้าเปิดด่านแม้แค่จุดเดียวก็ตาม อย่างเรื่องตรวจตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆ 40 ฟุตเนี่ย มันยากมากที่จะตรวจได้ละเอียดทั้งหมด อาจเป็นช่องทางลักลอบขนของผิดกฎหมาย หรือกระทั่งอาวุธได้
ค่ะ
และที่สำคัญคือเขาเชื่อว่าถ้าไทยยอมอ่อนข้อเปิดด่านครั้งนี้แล้วเนี่ย ก็มีแนวโน้มสูงว่าจะต้องยอมถอยในเรื่องอื่นๆต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุด กลายเป็นว่ายิ่งคุยก็ยิ่งเสียเปรียบมากขึ้นครับ
ฟังดูแล้วเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะสิ้นหวังกับการเจรจาในปัจจุบันพอสมควรเลยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะคะ ถ้ามองจากมุมของแหล่งข้อมูลนี้ คือปิดประตูการเจรจาไปเลย หรือว่ายังพอมีทางแต่ต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างก่อน
ไม่ถึงกับปิดตายครับ แต่เงื่อนไขที่แหล่งข้อมูลนี้วางไว้ก่อนที่จะเริ่มคุยกันเรื่องเปิดด่านได้เนี่ย ต้องเรียกว่าแข็งขันชัดเจนมากครับ มีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ที่มองว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจเบื้องต้น ที่กัมพูชาต้องแสดงให้เห็นก่อน
มีอะไรบ้างคะ 3 ข้อนั้น
ข้อแรกเลยคือ กองกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก ที่แหล่งข้อมูลอ้างว่ากัมพูชาเสริมเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบของทปสช่วงที่ผ่านมา ต้องถูกถอนกลับไปที่ตั้งปกติทั้งหมดครับ ไม่ใช่แค่ถอนบางส่วน หรือย้ายอาวุธบางอย่างออก แต่ต้องถอนกำลังพลและอาวุธทั้งหมด กลับไปที่ตั้งเดิมก่อนเกิดความตึงเครียด ซึ่งแหล่งข้อมูลเชื่อว่าเรื่องนี้ฝ่ายไทยเราตรวจสอบยืนยันได้ ข้อ 2 คือเรื่องการรุกล้ำพื้นที่ แหล่งข้อมูลเรียกร้องให้มีการอพยพชาวกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ อย่างเช่น แถวบ้านหนองจาน บ้านหนองแยแก้ว ให้ออกไปทั้งหมด แล้วต้องคืนพื้นที่ให้ไทย เพื่อให้คนไทยกลับเข้าไปอยู่ ไปทำกินในที่ของตัวเองได้ปลอดภัยเหมือนเดิมครับ และข้อ 3 คือ กัมพูชาต้องหยุดพฤติกรรมที่แหล่งข้อมูลมองว่าเป็นการยั่วยุ สร้างความกดดัน เช่นการใช้กลุ่มมวลชน หรือม็อบมากดดันทหารไทยตามชายแดน รวมทั้งต้องมีการขยับรั้วลวดหนามที่กัมพูชาสร้างไว้ กลับไปตรงตำแหน่งตามแนวหมุดเขตแดนเดิม โดยเฉพาะในพื้นที่สระแก้วที่มีการเผชิญหน้ากันอยู่
ทั้ง 3 ข้อนี้ฟังดูเป็นข้อเรียกร้องที่ค่อนข้างหนักแน่นมากนะคะ
ใช่ครับ และที่ผอ.รังสีย้ำในแหล่งข้อมูลคือ ทั้ง 3 ข้อนี้เป็นแค่เงื่อนไขเบื้องต้น เพื่อพิสูจน์ความจริงใจเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เงื่อนไขที่ทำให้ไทยยอมเปิดด่านได้ทันที
อ๋อ แค่เริ่มต้น
ครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่ากัมพูชามีความตั้งใจจริงที่จะแก้ปัญหา ลดความตึงเครียด ถ้าทำได้ครบทั้ง 3 ข้อนี้แล้ว ถึงจะถือว่าพร้อมที่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเจรจาเพื่อพิจารณาเรื่องเปิดด่านต่อไปได้ แต่ก็ยังต้องดูปัจจัยอื่น ๆ ประกอบอีกเยอะครับ
ชัดเจนค่ะว่าเป็นเงื่อนไขตั้งต้นที่สูงพอสมควร ทีนี้พอพูดถึงเรื่องความจริงใจแล้ว ในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ ณ ตอนนี้ฝ่ายกัมพูชามีท่าทีหรือการกระทำอะไร ที่พอจะมองได้ว่า แสดงความจริงใจตามที่เรียกร้องบ้างหรือยังคะ
ถ้าอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลนี้นะครับคำตอบคือ ยังไม่มีเลย แล้วอาจจะดูเหมือนว่าการกระทำต่างๆ มันสวนทางกับความจริงใจด้วยซ้ำไป
เอ้า
การยืนกรานอ้างสิทธิ์เหนือบ้านหนองจาน โดยบอกว่าคนของเขาอยู่มานานแล้ว หรือการที่ยังคงมีการเสริมกำลังทหารอาวุธ เข้ามาในพื้นที่ชายแดนเรื่อยๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกตีความว่าเป็นการกระทำที่มุ่งแต่จะเอาชนะ หรือเอาแต่ได้นะครับ
เอาแต่ได้ หมายความว่ายังไงในบริบทนี้คะ
หมายถึงการมุ่งแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก โดยไม่สนข้อตกลง หลักการ หรือความรู้สึกของอีกฝ่ายครับ แหล่งข้อมูลมองว่าพฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนว่ากัมพูชาไม่ได้ต้องการประนีประนอมหรือแก้ปัญหาจริง ๆ แต่ต้องการแค่ให้ไทยยอมเปิดด่าน เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจการเมืองของตัวเองเท่านั้น
และสิ่งที่น่าสนใจที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือ
มุมมองจากแหล่งข้อมูลนี้ยังมองไปถึงขั้นว่า การเจรจาที่ผ่านมาทำให้ไทยกำลังเสียรู้และเสียเกียรติภูมิด้วย ใช่ครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่สะท้อนความรู้สึกเจ็บปวดเสียหน้าอยู่ไม่น้อย ในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ คือมีความรู้สึกว่าในการเจรจาระดับชาติที่ผ่านมาเนี่ย ฝ่ายไทยซึ่งเป็นประเทศใหญ่กว่า น่าจะมีศักยภาพเหนือกว่า กลับถูกประเทศที่เล็กกว่าอย่างกัมพูชา ใช้ชั้นเชิงทางการทูต การเจรจา จนชิงความได้เปรียบไปหลายเรื่อง
อืม
การที่ต้องยอมถอย หรือดูเหมือนตามเกมไม่ทันเนี่ย ถูกมองว่าเป็นการทำให้ประเทศเสียเกียรติภูมิ แล้วก็ลดความน่าเชื่อถือของไทยบนเวทีระหว่างประเทศลงไปครับ
ค่ะ จากที่เราได้สำรวจเจาะลึกความคิดเห็นจากแหล่งข้อมูลสำคัญชิ้นนี้ ก็พอจะสรุปภาพรวมของมุมมองที่คัดค้านการเปิดด่านในเวลานี้ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ข้อโต้แย้งหลักๆ เลย มาจากความกังวลมากๆ เรื่องความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์ ความมั่นคง การมองว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้น อาจถูกนำไปใช้ในทางที่เป็นภัยต่อไทยได้
ครับผม
ประกอบกับความไม่ไว้วางใจที่มีต่อท่าทีและคำสัญญาของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งความไม่ไว้วางใจนี้ก็หยั่งรากลึกมาจากประสบการณ์ความขัดแย้ง การสูญเสียในอดีต รวมถึงความรู้สึกว่ากระบวนการเจรจาที่ผ่านมานั้น ล้มเหลวไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้เท่าที่ควรจะเป็น การได้ฟังมุมมองที่หนักแน่นแบบนี้ ก็น่าจะช่วยให้เราตระหนักถึงความซับซ้อนที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจเรื่องพื้นที่ชายแดนได้มากขึ้นนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องค้าขาย หรืออำนวยความสะดวกทางเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวพันกับมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้น ทั้งเรื่องความมั่นคงของชาติ ประวัติศาสตร์บาดแผล ยุทธศาสตร์การต่อรองระหว่างประเทศ
ครับ
หรือในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้คือ การขาดซึ่งยุทธศาสตร์ที่ดีพอของฝ่ายไทยเอง ทำไมเรื่องเหล่านี้ถึงน่าสนใจ ก็เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สินของประชาชนตามแนวชายแดน สถานะเกียรติภูมิของประเทศบนเวทีโลก และแน่นอนว่ามันมีนัยยะทางเศรษฐกิจแฝงอยู่ด้วยเสมอ แม้ว่าในมุมมองที่เราคุยกันวันนี้ จะถูกให้ความสำคัญรองลงมาก็ตามนะคะ
และจากจุดยืนที่แข็งขัน รวมถึงการคาดการณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนจากแหล่งข้อมูลนี้ อย่างเช่นโอกาสที่อาจเกิดปัญหาภายในกัมพูชา หากยังปิดด่านต่อไป ก็มีคำถามสำคัญที่น่าจะชวนให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในการดำเนินความสัมพันธ์ การเจรจาต่อรองระหว่างประเทศนั้น อะไรคือระดับความเสี่ยงที่แต่ละประเทศยอมรับได้
ค่ะ น่าคิดมากค่ะ
แล้วเราจะสามารถสร้างความมั่นใจได้ยังไงว่าจะสามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้อย่างแท้จริง และยั่งยืน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่เจรจาที่ถูกมองว่าขาดความน่าเชื่อถือ หรือมีประวัติศาสตร์ความขัดแย้ง ความสูญเสียร่วมกันมาในอดีต นี่เป็นคำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่ท้าทาย และคงไม่มีคำตอบสำเร็จรูปง่ายๆเลยครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ บริบท และที่สำคัญคือวิสัยทัศน์ จุดยืนของผู้นำในแต่ละช่วงเวลาด้วยครับ